อ่ะเก๋ไก๋ช่วงนี้เป็นไงบ้าง
ช่วงนี้เหรอคะ เรื่อยๆค่ะ ก็เป็นช่วงนี้เป็นช่วงปลายปีที่เรารู้สึกได้เติมในสิ่งที่เราอยากรู้อยากแบบ ฝึกอยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีไปเรียนภาษาเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็แบบ
เรียนที่โรงเรียนเป็นโรง โอ๊ย <chuckles> เรียนจาก
เรียนจากแฟนเราด้วย
ก็มีเรียนเพื่อที่จะ คุยกับ คุยกับเพื่อนคุยกับ RB ใช่ค่ะ <laughs>
แต่เราก็แบบตัวติดกันไม่ห่างกันเลย
อะไรนะคะ
ตัวติดกันไม่ห่างกันเลยใช่ไหม
ตัวติดกันเหรอคะปาท่องโก๋เหรอคะ <laughs> ก็มี ช่วงนี้เหรอคะ ไม่ได้ตัวติดกันเป็นแบบติดกันเลยแต่ว่าช่วงนี้มีคุณพ่อคุณแม่ของอาบีเขาแบบมาย้ายมาอยู่ที่ไทยแล้วเป็นถาวรก็จะเราก็จะ แยกย้ายทำในกิจกรรมที่เราอยากทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ปกติเราไปทำงานไปอะไรเงี้ยเขามาให้กำลังใจอย่างเงี้ยมาตามมาด้วยอะไรอย่างงี้ไหมพี่เก๋มาดูว่าเราทำงาน
อ๋อมีค่ะมีค่ะ
เออ
ใช่เพราะว่าส่วนมากเราจะรับงานในออนไลน์ก็จะทำงานแล้วก็ถ่าย
อืม
คอนเทนต์ลงอะไรอย่างงี้ด้วยกันค่ะไม่ว่าจะ ไปเล่นสวนสนุกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบไปด้วยกันเพราะว่าเราทำงานด้วยกัน
อ๋อเหมือนตอนนี้เราก็ดึงเขามาช่วยทำคอนเทนต์ด้วย
เราใช่ค่ะเพราะว่า เราเน้นทำแบบคลิปเป็นน่ารักๆใน
อืม
TikTok ในอะไรในยูทูบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็น Influencer ท่านหนึ่ง
เขาตามอยู่
เออ
จากที่แบบว่าจากที่ว่าไม่เคยคิดอยากถ่ายคลิปถ่าย รูปภาพเขาไม่เคยลงรูปภาพหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ช่วงนี้ก็เริ่มแล้วค่ะแบบว่า
แสดงว่าตอนนี้เขาชินแล้วอะสิใช่ไหมปรับตัวได้แล้ว
ต้องถามเขานะคะว่าเขาชินหรือยังหนูคิดว่าแบบ มีช่วงที่เราแบบอยากให้เขาถ่ายหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าเขาเป็นเหมือนเด็กวัยรุ่นน่ะเขาไม่ได้นึกถึงว่าคนไทยชอบดูอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบเออลองทำอันนี้สิ
อืม
ถ่ายคลิปอันนี้ด้วยกันค่ะ
อย่างตัวเขาเองเขาตามเราทันเกี่ยวกับคนเวลาเราจะทำคอนเทนต์อะไรเขาตามเราทันหมดเลย
อืม เวลาเราทำคอนเทนต์อะไรเหรอคะ
แบบชวนเขาทำคอนเทนต์อะไรแบบเนี้ย
ส่วนมากก็เข้าใจว่าเราทำอย่างเช่นเราเต้นเต้นอะไรใน TikTok หนูว่ามันเป็นแบบต่างประเทศเขาก็เต้นกันทำเต้นเป็นคู่น่ารักๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ อ๋อเจอค่ะเจอค่ะ อืม เจอครอบครัว น่ารักค่ะน่ารักมากๆคือม้ามีบาร์บีใช่ไหมคะเพราะว่าเขาคุณแม่กับคุณพ่ออายุโอ้โฮ64แล้วแต่ว่ายังแบบสุขภาพร่างกายแข็งแรงเพราะว่า เขาชอบคุณแม่คือเขาจะมีกิจกรรมเวลาแบบไปเดินเขาไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งหนูว่าก็ หนูว่าแบบเขาน่ารักมากๆที่มีกิจกรรม activity แล้วก็เขาชอบทำอาหารทำอะไรให้อะไรอย่างเงี้ยน่ารักมาก
อย่างตัวเรา
คุณพ่อคุณแม่เขาแบบเอ็นดูเราไหมลูกเวลาเจอตอนเจออะไรเงี้ยเขาเอ็นดูเราแค่ไหน
คะ คุณพ่อคุณแม่ก็คือเราไม่ได้คุยกันเป็นภาษาอังกฤษเพราะว่าคุณแม่เขาจะพูดภาษาอัลเบเนียแล้วก็คุย
อ่ะ อ๋อ
กับอาบีเป็นหลักก็คือถามว่าเวลาเจอกันก็จะ เก๋ไก๋ oh my love like อย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
like this แล้วหนูก็แบบว่า mommy love you จุ๊บๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนมากเราจะหนูว่าเขาไม่รู้ว่าเขายังไงนะคะแต่ว่าหนูคิดว่าหนูน่ารักแล้วเขาก็น่ารักกับหนู
เออ
แต่ส่วนอื่นๆหนูก็ไม่ได้คิดถึง
เออ
อะไร
มีโอกาสได้ทำหน้าที่เป็นไกด์บ้างยังแบบพาเขาเที่ยว
อ๋อมีค่ะมีแบบว่าเราไปเที่ยวเกาะล้าน
อ่า
ไอ้ชุดนั้นแหละไอ้ชุดนั้นด้วยแล้วก็ เอารถบ้านไปขับเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในชุดที่เซ็กซี่
ไอ้ชุดแต่ว่าไปทะเลมันก็ต้องใส่ชุดว่ายน้ำอา <laughs>
อื ม
แล้วเรารู้สึกไงบ้างที่แบบหลายคนแบบว่าอุ้ยเก๋ไก๋เซ็กซี่
รู้สึกยังไงบ้างอ๋ออุ๊ยเดี๋ยวนี้เก๋ไก๋เซ็กซี่เหรอคะ
เพราะแต่ก่อนไม่เคยเห็นเราลุคนี้ไง
ค่อย อ๋อแต่ก่อนไม่เคยเห็นหนูลุคนี้ก็มีให้เห็นช่วงต้นปีกลางปีท้ายปีปีละไตรมาส
เออ
ละรูป <laughs> เพราะว่าไปทะเลบ่อยก็ เราก็ไม่ค่อยได้ไปแต่ว่าช่วงนี้แบบ อย่างที่บอกค่ะหนูจะอยู่บ้านอะส่วนมากก็อยู่บ้านแล้วก็ฝึกอะไรอยากดูอะไรที่เราแบบอยากดูอยาก ฝึก
อืม
ค่ะ
เขาไม่ห้ามใช่ไหมหรือว่าเขาชอบเห็นเราแบบใส่ชุดว่ายน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมันเป็นเรื่องปกติมากค่ะไปทะเลต้องใส่ชุดว่ายน้ำ
เออ
ไม่ห้าม
เขาแซวเราไหมว่าอุ้ยเซ็กซี่นะอยู่
เพราะ อ๋อแม่จะบอกตลอดค่ะคุณแม่หม่ามี้ก็จะบอกว่า very good very good อย่างเงี้ยแบบสวยอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
<laughs> เออ
Lekker Lekker แปลว่าอร่อย <chuckles> แปลว่าเขาแบบ
เออเออ แซบอยู่ว่าแซบอย่างงี้เออ
ใช่น่าจะประมาณแซ่บ <laughs>
เลยเสริมความมั่นใจให้กับเรา
หนูก็ เราก็มั่นใจอยู่แล้วแต่ว่าเวลาเขาชมเราก็แบบเฮ้ยเขารู้สึกว่ามองเป็นเรื่องปกติไปทะเลเราก็ใส่ชุดว่ายน้ำเที่ยว
อืม เออเออ
ค่ะ
แล้วนอกจากนี้ยังมีโอกาสได้พูดคุยพัฒนาความสัมพันธ์อะไรมากกว่านี้
นอกจากนี้พูดคุยพัฒนาความสัมพันธ์อะหนูว่าเรื่อยๆเลยค่ะแบบเรื่อยๆ แบบว่า พัฒนาความสัมพันธ์เป็นยังไงคะ
คือมีมองเรื่องแต่งงานไหม
แบบ
เป็นในอนาคต
คุย
ยาวไกล
อันนี้ก็คือต้องเป็นเรื่องของอนาคตอีกทีหนึ่งแต่ว่ามีถามว่าคุยไหมเราก็คุยกันแบบขำๆว่าแบบเฮ้ยในอนาคตเนี่ยถ้าเราอายุ60ปีเนี่ยเราเขาก็จะบอกว่าให้เราจำ moment นี้นะมันน่าจะเป็น moment ที่ตลกมากๆเลยที่แบบเรายังอยู่ในถึงอายุที่แบบเท่ากับพ่อกับแม่เขาในตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแสดงว่าเราก็มีเห็นภาพ เราสองคนแบบว่า
อ๋อหนูคิดว่ามันมีผู้หญิงทุกคนก็จะคิดเรื่องนี้อยู่แล้วว่าในอนาคตเพราะว่าเหมือนเราวางแผนระยะยาวเราก็มีคิดบ้าง เป็นพี่คิดไหม ถ้ามีแฟนก็ต้องมีบ้างใช่ไหมล่ะ แล้วก็แบบ เออเราก็คิดแต่เราก็ไม่ได้ไปกดดันทั้งตัวเองหรือตัว ใครหรือตัวของเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นชิลๆแล้วก็
อย่าง
ช่วงนี้เราโฟกัสอันไหนที่เราทำแล้ว happy มีความสุขไปออกกำลังกาย ไปแช่ Ice Bath หรือเราไปทำอะไรที่แบบว่า ช่วงนี้เราอินกับการอยาก กินอาหารดีๆ พักผ่อนดีๆ healthy หรืออะไรอย่างเงี้ย ดูแลเรื่องสุขภาพแล้วก็หน้าเรื่องความสวยความอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงนี้แบบรู้สึก เดี๋ยวมันใกล้เข้าเลข3แล้ว <laughs> แล้วก็แบบดูแลตัวเองช่วงเนี้ยค่ะ
อย่างพอคบกันมาสักพักแล้วแบบ มันลงตัวกันหรือยังเก๋ไก๋ มีปัญหาอะไรแบบไม่เข้าใจกันบ้างไหม
ลงตัวกันหรือยัง เราก็คุยเป็นแบบ หมายถึงลงตัว
แบบมีทะเลาะมีปัญหาอะไรกัน
หนูรู้สึกว่าทุกคู่ไม่มีใครแบบแฮ่เว้ยลงตัวพอดีเป๊ะเลยอะไรอย่างเงี้ย เป็นเรื่องปกติแบบบางภาษาที่เขาเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็เรายังต้องเรียนรู้อยู่อะ บางทีเขาก็ต้องใจเย็นกับเรา เราก็ต้องค่อยๆอธิบาย หนูว่ามันมีเรื่องของภาษานิดนึงที่หนูยังอยากฝึกอยู่ หนูก็เลยไปเรียนเพิ่มด้วยอะไรด้วย ใช่ค่ะ
อ๋อนี่คือเหตุผลของการที่เราไป
ตอนเด็กอะตอนเด็กเนี่ยรู้งี้นะหนูตั้งใจเรียนภาษาแล้วนะเนี่ย เพราะว่าหนูรู้สึกว่าอ๋อตอนเด็กเราไม่ได้อยากจะคุย ภาษาเก่งๆ หรือเราไม่ได้คิดว่าเราจะเรียนตั้งใจเรียนด้านนี้ เพราะเราก็ไม่ได้คิดว่าเรา จะมีแฟนเป็นเขาใช่ไหมคะ แต่พอเรา ถ้าเราตั้งใจเรียนเราอย่างน้อยเราก็รู้ grammar อันนี้อันไหน eat อะไรนะ eat ate eaten ใช่ไหมคะ <laughs> เราก็น่าจะแบบ เราน่าจะแบบดีกว่านี้แต่ว่าตอนนี้เราก็โอเคไม่เป็นไร ค่อยๆ ถือว่าชินขึ้นเรื่อยๆค่ะ
พอไปเรียนแล้วมันการพูดคุยกับเขามันรู้เรื่องมากขึ้น
เรียนให้ได้ grammar แต่ว่าสิ่งที่ชินคือเราต้องพูดบ่อยๆ เพราะว่าช่วงนี้หนูรู้สึก เวลาเราฟังรายการที่เขาสัมภาษณ์ หรือพูดภาษาอังกฤษมันรู้สึกแบบมันได้อะไรอ่ะมันแบบเฮ้ย มันเป็นอีกภาษาหนึ่งอีกศาสตร์หนึ่งหนูก็เลยรู้สึกว่าเออดีเหมือนกันเราเรียน communication art อะเราเป็นเด็ก เด็กนิเทศอะมันก็ต้องมีศิลปะในการสื่อสารใช่ไหม
เออ เออวัฒนศิลป์วัฒนศิลป์
ถูกต้องเราต้องมีวาทศิลป์แล้วถ้าเรายิ่งพูดได้อีกภาษาเราจะเป็นยังไงแล้วเราไม่เคยคิดเลยว่าแบบเก๋ไก๋ใกล้เก่งอะมันจะได้เก่งขึ้น จากการที่แบบเราใช้เขาเรียก fast track พอมีแฟนช่วยในการพูดคุยทุกวันอะมันช่วยได้จริงๆทำให้เราอยากเรียนเลยนี่ถ้ารู้นะในอนาคตเราอยากเรียนตั้งแต่ตอนประถมมัธยมแล้ว
แล้ว การที่เราไปเรียนการที่เราจะเรียนกับเขามันทำให้แบบมีความรู้มากกว่าแบบไปเรียนโรงเรียน
อยู่แล้วค่ะคือมัน คนเวลาอยากพูดมันจะมาจากสิ่งที่เราอยากพูดอยากสื่อสาร แต่ถ้าตอนเด็กเราไม่อยากสื่อสารใช่ไหมเราก็จะไม่รู้ว่าจะฝึกไปทำไม
ก็คือผู้ชายทำให้เก๋ไก๋ไปเรียนภาษา
เหมือนแบบ ใช่ค่ะความรักทำให้เราอยากจะเรียนรู้ใฝ่รู้ใฝ่เรียนขึ้น
ใฝ่รู้ใฝ่เรียน
อยากพัฒนาตัวเอง
อืมกะจะเอาไปถึงเวอร์ชันไหนลูกเป็นแบบ
ใช่
native เลยไหมหรือว่า
อยากจะสอบ TOEIC อะไรอย่างเงี้ย
Native native น่าจะต้องมีใคร <laughs> มีแต่ครูถีบเออไม่ใช่ เราก็จะมีไม่ต้องถึงขนาดนั้นสื่อสารได้ แล้วก็เรารู้สึกว่าต้องถึงขนาดนั้นสื่อสารได้ แล้วก็เรารู้สึกว่าเราฟังไปเรื่อยๆหรืออะไรเงี้ยไม่ต้องแบบ
อืม
professional ขนาดนั้นอะไรเงี้ย
อ่า
เราเรียนภาษาเขาแล้วเขาเรียนภาษาไทยเราไหม
เออสอนไหม
เขาอยู่แล้วพี่เอาแล้ว speak ผมพูดไทยได้แล้ว
เออ
แบบว่าได้แบบนิดหน่อยแบบไปถ่ายคลิปกับเพื่อนๆได้
อืม
สื่อสารได้อะไรเงี้ยค่ะ ต้องเรียนภาษาให้ตั้งใจเรียนไม่ต้องตั้งใจเรียนอะเดี๋ยวอยากเรียนก็เรียนนะคะ <chuckles>
เออ
เราก็วันไหนที่เราอยากฝึกขึ้นมา วันนั้นแหละเราจะได้ความรู้แล้วก็เข้ามาเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลย
อยากบอกอะไรกับผู้หญิงที่แบบว่าไม่กล้ามีแฟนต่างชาติเพราะว่าไม่เก่งภาษา
อ่า
อ๋อไม่เป็นไรถ้าไม่กล้ามีก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่ว่าอยากมีก็เดี๋ยวก็ได้มี <chuckles> โตขึ้นแล้วเราก็แบบว่ามีช่วง timing ของชีวิตอะช่วงนี้เราแบบอยากมีเพื่อนที่ได้ฝึกภาษา เพราะว่าในอนาคตเรามองเรื่องภาษามันเป็นสิ่งที่มันเป็นเหมือนอาวุธในการสื่อสารอะเราเรียกเป็นเครื่องมือในการสื่อสารเราจะไปต่างประเทศเราก็มีโอกาสมากขึ้น เราคุยกับเรารับสื่ออะไรใหม่ ๆ เข้ามา เราก็ได้เรียนรู้มากขึ้น ใช่ค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะอันนี้
อินเสิร์ตลูก